สวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ
เจ้าเด้อเนี่ย
เราก็หยุดกักตัวแล้วนะคะ เราก็มาเซ็นประกรรมนะคะ วันนี้ก็เซ็นนะคะ เส้นบ้านนะคะ เส้นบ้านก่อนเนาะเขาเรียกว่าเส้นบ้านนะคะ เป็นวันดีนะคะ วันนี้เราก็เส้นนะคะ บรรพบุรุษนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นคุณตาเที่ยงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแม่ของแม่ควานนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นควานม่อนนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นคุณยายผาย แล้วก็คุณตานะคะ วันนี้เราก็มาเส้นนะคะ เส้นหัวหมูนะคะ เส้นหัวหมูนะคะ อันนี้ก็เป็นภาษาสวยนะคะ เป็นภาษาสวยนะคะ ที่เขาเส้นนะคะ เส้นบรรพบุรุษก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะพาไปดูนะคะ เส้นประกำนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็คุณตาก็กำลังเส้นนะคะ กำลังเส้นนะคะ บรรพบุรุษนะคะ นี่นะคะ ก็เรียกนะคะ เรียกชื่อนะคะ บรรพบุรุษนะคะ ให้ได้มาทานนะคะ
เหยียบคนให้เจ็บขอประมาณ
นี่นะคะ เป็นประเพณีนะคะของ
น้อยสมศักดิ์วันเจ้าจะดึงกระแทกกันล่าง
ชาวสวยนะคะหรือ พวกเรานะคะ
หน้ากันบุญชูก็กลอยจ่าทื
เลี้ยงช้างนะคะถ้าเรากลับมานะคะเราก็ต้องเส้นนะคะ
นจ่าของกวน กลอยจ่าของให้
เส้นหัวหมูนะคะเส้นหัวหมูนะคะ
จนทันวิจาบืน จ่าแล้วก็สมศักดิ์วันเจ้าจะดึงกระแทกกันล่างเกียงอาศัยก็จะดึง
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูนะคะ
มัดดึงเกอกันคืนวันเจ้า
เส้นประกำนะคะ
จ่า
ว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ มาเส้นประกำนะคะ ตอนนี้คุณตาเที่ยงของเราก็ได้ขึ้นนะคะ
คนช่วยก็ตื้อบัญชีไอ้น้อง
เพราะว่าเป็นประเพณีนะคะ เป็นประเพณีของชาวสวยนะคะถ้า
ชาวช้าง
ชาวช้างนะคะ ตอนนี้ก็ได้เส้นนะคะ
ไปดูอยู่ประมาณกักตัวเนาะ
เส้นบรรพบุรุษนะคะ
ไปนู่นไปนี่ไม่ลืม
ตอนนี้ก็กักตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเส้นนะคะ คุณตาเที่ยงของเราก็
พ่อแม่
ได้ขึ้นนะคะ ได้ขึ้นประกำนะคะ ได้เส้นนะคะ สารประกำนะคะ เส้นหัวหมูนะคะ ในวันนี้นะคะ
มวยบอก
เราก็ให้นะคะ บรรพบุรุษของเรานะคะ ให้รับรู้นะคะว่า น้องอันดา พี่นพเก้า คุณแม่คำแสนนะคะ ได้มาถึงบ้านนะคะ อย่างปลอดภัยนะคะ ตอนนี้คุณตาเที่ยงก็กำลังจุดเทียนนะคะ
บัวน่ะเตียน
เนี่ยเทียนทำไม
ในประกันกล้วยเคยแซนว่าในประกันกล้วยกับให้ดูดิ
เถ่าบะบืนจ่าเฮ้ย
คือหามองเตะก่อนเตะเจ้าเลยจุแม่มองขันก่อนเจ้าปัจจุแม่ทำไรเล็กระเบือนเคีย
เตเล็กเนื้อเอ๊ะ
กัน
น้อง
มัวเจียงเนาะบุญจุแสนก็บุญจุแสนมัวเจียงบ่เกิดก็
เนาะ
หมัวเจียงบะก็
เอ็น
บืนหมัวแซ่นเนาะ
ยาเอ็นเดลก็บุญจุแสนมากี่หาแล้ว
เจ้าเลิกเลย
บุญมันน่ะเนาะ
นี่นะคะ ตอนนี้ก็ สงสัยไปยาข้างเฮ้ยกี่
งล้อก็ว่าล้อก็มาตัวยมาโอ้นี่
จ่าจังหวะอยู่คุณด้วยเนี่ยกวนเจ้าสุบัติสมาบิไปบดึงกวนเจ้าจุลพัทยา
ตุย
สมชากวนเจ้าด้วยเนี่ยกวนเจ้าสุบัติสมาช่วยกันหา
ตอนนี้ก็คุณตาเที่ยงนะคะได้พูดนะคะเป็นภาษา
ตวดเอ้ยแน่นุ
โอ้
สวยนะคะ
เดี๋ยวอาจู
ได้มาขอขมารา
จ่าบิควายบบุญจ่าบิควายบดิ่ง
ได้มาขอขมานะคะ
จงว่าสมชากวนเจ้าเรายิงเราเตะดู
จูก็บดิ่ง
ตวดอะก็ยืย กวนนากับไฟกวนไฟเจ้าจุจาบิไปบดึงในจุลพัทยา
บดิ่งบิควายบดิ่ง แน่บดิ่งว่ามาปอบมองจนเตมองฮะบิควายบดิ่ง
จงไว้บลองไว้จุยนึงในบิไปบดึงจนเตะจุเราจุเก้า เนี่ยก็สมสายเจ็กใส่หูอย่าดึงกระแทกกันล่างอย่าดึงดื้อสะกวยสะแก้วอย่าดึงให้จึงเบื่อ
ล่างเนาะ
นู้นเลยน้ำส้ม
อันนี้คำมันคูณวานาการบุญคืออันนี้สลุด
จีกันก็ตะเจียงกับบุญจ้าบุญงอยจือ
สมสากวนเจ้าไอ้น้อยอย่าดึงดื้อสมุสะกเนื้อเนาะคำคูณสลุดอี
ว่า
กวนบุญเจ้าไอ้กองเงินกับอะไรกวนบักลำ
ว่าตุนะตุจ้าเก้ จ่าบัวยาหมูยาขนามงจ้าโอ
จ่าจุงว่าบีไปบดึงนังเตนะคีนะแน่โกบนา
้ ย
ตอนนี้ก็พูดเป็นภาษาสวยนะคะ
บนายกับจุจ้า แลดุลแล้วบีไปบุญจ้าบุญวัด
คอยดำคอยดอกกูตะแน่คอยปันคอยนอน
จ่าใหญ่มอมก็ดื้อจ่าน้องน้องแต่แน่เอ้ย
คอยโค้งตุจานน้องยาก่อนยาเจ้ามงจ้าเด้
สมสากวนเจ้า
อบิปายบดิ่งบิปายบบุญจ้า
เหยียบไม่ให้นอนเหยียบคนให้เจ็บเข้าป่าไม่อย่าสะพืชหัวใจ
มีไปก่อนเจ้าจู้นะบุญจ้าเนาะ
จีวนากับอันชนะมูชนะขนาเนา
ก็บดิ่งโจก็บดิ่งไงก็ดมความมือไปฮะก็
ว่าบีบีก่อนบุญดัล
ปัก
ดิ่ง
จ่าจุงไว้ปกปัก
เจ้าปกปักอาเจียงเซ่
ชักนา
รักษาคุ้มครอง
กำลังโอ้ย
ช่วยแม่ช่วยเตี้ยกุโนกุนะกุจะเย้ย
จ่าจุงไว้เจ็บจะได้โคมไข่ยามี สุขีมันเสมอมันเครือไม้ให้ขอให้ลูกหลับได้โดยดามพัฒนา
กันประเกิดอาเจียงกับบุญจ้า กวนนะเนาะ
จีวนาการบุญบุญกีโอ้ ตัวเด้อตัวอย่าดึงแพ้แต้มตกต่ำหน่อย สมสาผู้ประดมทันจูก็ดึงกัดเกินอันโน้ยกวนเจ้าผู้ประทันทันจู
หน้าก็ต้องกันโจ้โตเกียโตแม่เกียเรียบร้อยตื่น
จ่าไปแล้วนะจูนอนเชื่อตื่น จ่าจุงว่าสมสากวนเจ้ามุกมักกีวรนากันบุญดังเชยสมความมุ่งมั่นพัฒนา
เรียบร้อยไปกี้จะดึงกระแทกกันล่างจีบหน้าก็จะว่าเป็นพ่อกี้
กีวนาก็จอพันป้าเจงแซ่ก็ยิงลิงลายสมุสกนาสกวนเจ้าเอ๊ะวันนี้คำคุณสโลตี
ผมตะก็
กันว่ายินบุญจ่าเลยละพี่ไปบุญจ่า
จากวันที่ไป นอกก็ตกละนอกก็แน่ก็ไล่กว่าไปบืน
ก็เจ้าคือตะนังไรเลย
เดิมบิดบืนวะ
จ่าจงว่าสมสากวนเจ้านี่งวดน้ำส้มเป๊ปซี่ตื่นนี่อู้กวนเจ้าในจนจ่าเดินเขิกไว้ไงนี่
เกิดอาเจียงก็ต้องรับจ้างเนาะนะโน้ยบ่แม่นว่าบุญรับจ้างเนาะ
เบอร์จ่าอันเบอร์จ่าเนาะสมสากวนเจ้า
กินหน้าแต่
เอ๊ะจ่าเจออันจุน
แย่งที่
จ่าสมสาสเนก็เรายิงเราเตะกูบนกูทีดูสมสากวนเจ้าเด้อสเนเด้อเตะเล็กเตะเบอร์
ไป เล็กน้อยนาทีเนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ขออนุญาตนะคะจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ดึงนากันเตะนาทีเอ้ยกวนเจ้าจัดต้นอัน เพื่อใจสุขแสนนี่
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะช่องพังอันดาพายนพเก้าค่ะ
สมยาจามลูเนี่ยสมสากวนเจ้า
สวัสดีค่ะ
ดึงกระแทกกันล่างฮะ